สำหรับการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ในยุคปัจจุบันนะครับผมว่าอันดับแรกเนี่ยคงต้องคำนึงถึงเรื่องของ space ที่เราจะ ที่เรามีอยู่นะครับ ที่จะต้องการใช้เฟอร์นิเจอร์นั้นๆนะฮะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยคงต้องดูเรื่องประโยชน์ใช้สอยของเขา จะเป็นจะเป็นสิ่งที่ดีมากในยุคปัจจุบัน ถ้าเราสามารถหาเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มีมากกว่าหนึ่งประโยชน์ใช้สอย ยกตัวอย่างเช่นตัวโซฟาที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วก็ดูเหมือนกับเป็นโซฟาที่ ไว้สำหรับรับแขกนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วว่าถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เราไม่ได้รับแขกอย่างเดียวนะครับ วันที่ไม่มีแขกก็สามารถใช้มาเป็นโซฟา พักผ่อนหรือถึงขนาดนะฮะ อาจจะพักผ่อนได้ถึงขนาด take a nap เป็นกึ่งกึ่ง daybed แล้วก็การดีไซน์ของเขาบางส่วนเนี่ย part พวกนี้เนี่ยนะผมมองส่วนหนึ่งว่ายกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีลูกมานั่งอยู่ข้างๆ หรือในขณะเดียวกันที่วางแขนตรงนี้ก็พื้นที่มากพอที่จะเป็นคล้ายๆกับเป็น side table วางจานวางเครื่องดื่มได้เล็กน้อยๆก็เป็นข้อคิดที่ ที่อยากจะ เสนอนะครับในการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ในปัจจุบัน